คลิปนี้จะเป็นหัวสิงโตนะคะ อันนี้เป็นสิงโตตัวเต็มที่เป็นไหมขนฟูนะคะ มันจะออกมาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตทำหัวสิงโตนะคะ หัวสิงโตที่ใช้ถักโดยไหม memory นะคะ เราจะทำแผงคอนะคะ เราก็ลองวัดดูก่อน แผงคอนี้เราจะถักประมาณ สี่สิบห้า โซ่นะคะ แล้วก็ให้ให้เอาลองไปวัดรอบหัวดูนะคะ ว่าพอดีไหม เราจะนำไหมแฟนซีสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ มาถักเป็นแผงคอนะคะ เราจะขึ้นสามโซ่แบบนี้นะคะ แล้วจะถัก สอง เอฟ ลงในหลักแต่ละหลักนะคะ สอง เอฟ หรือว่า Double Crochet นะคะ จะถักลงในแต่ละหลักของโซ่ แบบนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆ จนจบ จนจบโซ่เลยนะคะ ถัก สอง เอฟ ลงในแต่ละโซ่นะคะ พอถักเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ สุดท้ายก็ถักสามโซ่นะคะ แล้วก็ถัก C ลงบนหลักสุดท้ายนั้นนะคะ แล้วก็ใช้เข็มนะคะ เก็บปลายไหม แล้วก็ตัดปลายไหมทิ้งได้เลยค่ะ แล้วก็ลองเอามาวัดใส่หัวก่อนนะคะ ก็ออกแรงดึงหน่อยๆนะคะ มันก็จะพอดีนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เย็บนะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บหูซะก่อน จะมาเย็บหูของสิงโตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหูเหมือนกันกับหมีกับแพทเทิร์นหมีเลยนะคะ อันนี้เป็นแก้มอ้วนของสัตว์นะคะ หูก็จะตรงกัน แนวหูตรงกันนะคะ เย็บทะลุก็คือแทงเข็มทะลุจากอีกด้านหนึ่งไปด้านหนึ่ง เย็บ เย็บทุกหลักค่ะ เย็บไปเรื่อยๆ เย็บทุกหลักนะ แล้วก็ดึง ทำห่วงนะคะ อันนี้เป็นไหม mercerized cotton นะคะ ทำห่วง ทำห่วงอันนี้เราจะไม่ได้ทำสองรอบนะคะ เพราะว่าไหมค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้ว ปลายไหมนะคะนำมาเย็บที่หูนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวห่วงมันจะหลุดนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ตำแหน่งของหูก็จะประมาณแถวที่สี่นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แถวที่สี่ถึงแถวที่แปดนะคะ มันจะอยู่ตรงระหว่างแถวสาม แถวสี่นะคะ ตรงขอบตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะ อันนี้เป็นจมูกของสิงโตนะคะ ก็เหมือนกันกับจมูกของหมี จมูกของกระต่ายเลยนะคะ วิธีปักก็เหมือนกันเลย ก็คือหัวสิงโตนี้นะคะ เหมือน เหมือนหมีทุกอย่างนะคะ หูก็เหมือนหูหมีนะคะ จมูกเหมือนหู เหมือนจมูกหมี อันนี้ก็แพทเทิร์นเดียวกัน แต่ว่าหัวสิงโตจะมีแค่แผงคอนะคะ ที่เพิ่มเข้ามา อันนี้เรามาเย็บจมูกสิงโตกันนะคะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ ขอบของจมูกนะคะ ก็อยู่ประมาณแถวที่เก้านะคะ ขอบจะอยู่ประมาณแถวที่เก้าประมาณนี้นะคะ ใช้เข็มหมุดหมุดตำแหน่งทุกครั้งนะคะ ไม่ให้จมูกเบี้ยว นี่นะคะ จมูกก็จะไม่เบี้ยว ไม่ให้เบี้ยวเยอะมากค่ะ ค่อยๆเย็บไปทีละหลัก เย็บไปก็ดูไปด้วยนะคะว่าบางทีแบบแรงเย็บอ่ะมันดึง มันดึงตำแหน่งของจมูกเบี้ยวไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แบบเราเย็บด้านขวาไปแบบนี้ใช่ไหมคะ บางทีแรงเย็บแรงดึงมัน มันทำให้จมูกก็จะเบี้ยวขวาไปเรื่อยๆเราก็ต้องดูตำแหน่งไปด้วย การเย็บก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้หน้าของตุ๊กตาของเราน่ารักหรือเปล่า คือ บางครั้งอะจมูก แบบว่าปักจมูกแบบไม่ได้ตรงมากเบี้ยวมาก แต่แบบเย็บการเย็บอะมันก็แก้ได้นะคะ มันก็เป็นเทคนิคนะคะ แบบเราจะเย็บให้มันกลมๆกว่าเดิมเวลาสอยเอาเนื้อ เนื้อของหัวสีเหลืองนะคะ ก็อย่าไปสอยเอาไกลมากจากขอบของจมูกนะคะ ถ้าสอยเอาไกลมากก็จะ มันก็จะไม่ค่อยกลม ก็คือมันก็จะอยู่แถวขอบๆมันนั่นแหละค่ะ อันนี้คือขอบของจมูกใช่ไหมคะ มันก็จะอยู่ประมาณแถวที่แปดที่เก้านะคะ บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ ที่แถวที่เก้าเป๊ะขนาดนั้นนะคะ มันก็จะเหลื่อมขึ้นไปนิดหน่อย ก็จะประมาณแถวแปดแถวเก้านะคะ อันนี้คือแผงคอนะคะ เราจะมาเย็บใส่หัวสิงโตแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ อ่า ปลายไหมด้านยาวนะคะ อันนี้เป็นปลายไหมด้านสั้นนะคะ มันก็จะอยู่กลางนะคะ แล้วก็อ้อมมาหูก็อยู่ด้านหน้านะคะ แผงคอก็จะอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ก็เป็นตรงกลาง เป็นจุดเริ่ม นี่นะคะ ก็ดึงหน่อยค่ะ ดึงก็จะชิดกัน บรรจบกันพอดีนะคะ คือเราถัก รอบหัวก็ประมาณ สี่สิบห้า โซ่นะคะ ถ้าถักด้วยไหม ถักด้วยไหมชนิดนี้ก็จะประมาณ สี่สิบห้า โซ่ แต่บางทีแบบ ถ้าเป็นไหมชนิดนี้ก็อาจจะ จำนวนโซ่ก็อาจจะน้อยกว่า เราต้องเอาเข็มหมุดมาหมุดตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวมันจะเคลื่อน นี่ก็อ้อมมาด้านหลังแบบนี้นะคะ แต่มันก็จะอยู่ชิดกับหูนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็หมุดตำแหน่งไว้นะคะ ไม่ให้มันเคลื่อน เดี๋ยวไปไหม อันนี้เราค่อยมาเก็บนะคะ ทีนี้ก็เย็บนะคะ อันนี้ก็เย็บ ติดกับฝั่งนี้ก่อนเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเย็บวนด้านนี้นะคะ เพราะว่าเราถนัดขวามากกว่า เดี๋ยวเราเย็บผิดด้าน นี่ค่ะ เราก็แทงเข็ม แทงเข็มเข้าไปที่ไหมสีเหลืองที่เป็นฐาน นี้ได้เลยนะคะ แทงเข้าไป แล้วก็เย็บ แล้วก็แทงทะลุ แทงเข้าไป แล้วก็แทงทะลุ แทงทะลุไปมานะคะ ทะลุจากหลังไปหน้าหน้าไปหลังแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คือมันมีจำนวนหลักเยอะใช่ไหมคะ อย่าข้ามหลักไปเยอะนะคะ ไม่ต้องแทงทุกหลักก็ได้แต่แบบ อ่า หลักเว้นหลักได้นะคะ คือหลักมันค่อนข้างอยู่ถี่ใช่ไหมคะ ถี่กันมากแต่ว่า ก็อย่าข้ามไปเยอะแต่ว่าหลักเว้นหลักได้นะคะ เพราะว่าหลักมันค่อนข้างถี่อยู่แล้วเนาะ เราก็ไม่ได้แทงทุกหลัก อย่างเช่นแบบ ตรงนี้เป็นหลักหนึ่ง ตรงนี้เป็นหลักหนึ่งใช่ไหมคะ จริงๆเราก็เว้นหลักหนึ่งมาแทงอีกหลัก นี่ค่ะ มันก็ไม่ห่างกันมากค่ะ มันยังแน่นอยู่ แต่ถ้าเราข้ามไปเยอะมากแบบแทงตรงนี้แล้วอยู่ดีๆมาแทงตรงนี้ก็คือไม่ได้นะคะ มันจะไม่แน่น ก็ไล่เย็บไปเรื่อยๆนะคะ ตอนเย็บก็อย่า อย่าเย็บหลวมเกินไปนะคะ เย็บให้แน่น ตรงนี้นะคะ มันเป็นข้างหลังหูใช่ไหมคะ มันจะเย็บยากใช่ไหมคะ แล้วก็แทง แทงจากหูไปเลยนะคะ แทงทะลุไปด้านหลังเลยนะคะ แทงจากหูทะลุไปด้านหลัง นี่ค่ะ มันก็จะติดกับหูนะคะ ตอนนี้เราเย็บมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เก็บปลายไหมได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรอยต่อ เดี๋ยวเรา มาเย็บเก็บตรงนี้อีกนิดนึง เพราะว่ามัน เย็บห่างไป เย็บเก็บอีกหน่อย เราก็เก็บใบไหมเข้าไปในหัวได้เลยนะคะ ปลายไหมตัวนี้เป็นปลายไหมสั้นนะคะ เราก็เก็บเข้าไปในหัวเหมือนเดิมนะคะ ถ้าปลายไหมสั้นก็คือแทงเข็มเข้าไปก่อนนะคะ เราค่อย ใส่ปลายไหมเข้าไปในเข็ม แล้วก็ดึง นี่ค่ะ นี่ค่ะเราจะได้ เราจะได้หัวสิงโตแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแผงคอนะคะ ด้านหลัง ตำแหน่งมันก็จะตรงกลางแบบนี้มานะคะ ไล่มา แต่ตรงนี้ก็จะอยู่หลังหู นี่เราได้หัวสิงโตหนึ่งหัวแล้วนะคะ